สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนคละ และ เศษเกินที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ อันดับแรกเรามาดู การเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละค่ะ โดย เด่นที่ 1 การเปรียบเทียบจำนวนคละที่มีจำนวนเต็มไม่เท่ากันนะคะ อันนี้ง่ายที่สุดเลยนะคะ อย่างเช่นโจทย์บอกว่าเศษจำนวน3เศษ4ส่วน5กับจำนวน4เศษ1ส่วน3อันนี้ดูแค่จำนวนเต็มก็พอนะคะ คือเลข3กับเลข4ซึ่งก็เห็นชัดอยู่แล้วว่า3จะน้อยกว่า4นะคะ ดังนั้น จำนวน3เศษ4ส่วน5จึงน้อยกว่าจำนวน4เศษ1ส่วน3เพราะ3น้อยกว่า4นั่นเองนะคะ ดูตัวอย่างที่2นะคะ จำนวน5เศษ1ส่วน9กับจำนวน2เศษ7ส่วน10ก็ดูแค่จำนวนเต็มคือ5กับ2นะคะ ซึ่งก็ปรากฏชัดอยู่แล้วว่า5มากกว่า2นะคะ ดังนั้นจำนวน5เศษ1ส่วน9จึงมากกว่าจำนวน2เศษ7ส่วน10นะคะ อันนี้การเปรียบเทียบจำนวนคละที่มีจำนวนเต็มไม่เท่ากัน ต่อไป ถ้าจำนวนเต็มเท่ากันล่ะ ตัวอย่างเช่น จำนวน5เศษ7ส่วน12กับจำนวน5เศษ9ส่วน16เราก็ใช้หลักการเดิมคือการ เปรียบเทียบเศษส่วนที่เราเรียนมาแล้วนั่นเอง จำนวนเต็มคือ5เท่ากันเปรียบเทียบเศษส่วนเศษ7ส่วน12กับ เศษ9ส่วน16โดยอันดับแรกคือ หาครนของตัวส่วนคือ12กับ16นะคะ2กับ16สูตรคูณแม่อะไรหารลงตัวทั้ง2จำนวนคะ ก็ใช้แม่4นั่นเองนะคะถ้าใช้แม่ สูตรคูณที่มากที่สุดแล้วก็จะหารแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วก็จะได้ครน แต่ที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดมามีบางคนก็ใช้หลายจำนวนนะคะ ซึ่งก็ ถูกเหมือนกันค่ะ อันนี้อย่างเช่นจำนวนนี้อาจจะเป็น2ครั้งแรกแล้วก็หารด้วย2อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็มาดู4อะไรได้12 4 3 12แล้วก็4 4 16นะคะ แล้วก็นำเอา4คูณ3คูณ4เรียงให้สวยตามลำดับเป็น3คูณ4คูณ4ได้เท่าไหร่3 4 12 12 4เป็น48นะคะดังนั้นคอรนอของตัวส่วนของ12และ16คือ48นะคะ ต่อจากนั้นจึงทำส่วน12กับ16ให้เท่ากับ48นะคะ เมื่อกี้คอรนอคือ48นะคะต่อไปใช้หลักการเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ12คูณอะไรได้48นะคะเศษ7ส่วน12เท่ากับเศษอะไรส่วน48 2คูณอะไรได้48 12คูณ4ใช่ไหมคะ12 4เป็น48ดังนั้น7จึงคูณ4ด้วยเช่นกัน7 4 28 12 4เป็น48 28ส่วน48นะคะ ต่อไปเศษ9ส่วน16ค่ะ16คูณอะไรได้48 6อะไรได้8ข้างหลังคะ6อะไร6 3 18ใช่ไหมคะเมื่อ3คูณ ตัวส่วน3ก็คูณตัวเศษด้วยหลักการของเศษส่วนที่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น9 3 21นะคะ16 3เป็น48เป็น21ส่วน48นะคะ เศษ7ส่วน12เท่ากับเศษ28ส่วน48เศษ9ส่วน16เท่ากับเศษ21ส่วน48ก็มาเปรียบเทียบตรงนี้นะคะ ก็คือ28ส่วน48มากกว่า27ส่วน48นะคะจึงสรุปไปหาจำนวนนี้ค่ะก็คือ จำนวน5เศษ7ส่วน12มากกว่าจำนวน5เศษ9ส่วน16นะคะ ก็ เป็น คำตอบนะคะของการเปรียบเทียบ จำนวนคละที่มีจำนวนเต็มเท่ากัน ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบ จำนวนคละกับเศษเกินนะคะ อย่างเช่นจำนวน4เศษ8ส่วน15กับ เศษเกินเศษ13ส่วน18นะคะมี2วิธีเช่นเดียวกันนะคะวิธีที่1เขียนจำนวนคละในรูปเศษเกิน จำนวนคละก็คือจำนวน4เศษ8ส่วน15เขียนในรูปเศษเกินก็คือเอาตัวส่วนคือเอา15นะคะเอา15ไปคูณกับ4นะคะเอา15คูณกับ4บวกด้วย8 15คูณ4เป็น60ใช่ไหมคะ บวกกับ8ก็เป็น68 68ส่วน15นะคะ ลองมาดูนะคะ เศษ68ส่วน15นะคะ ต่อไปก็นำมา เปรียบเทียบนะคะ เศษส่วนกับเศษส่วนโดยอันดับแรกหาครนของตัวส่วนคือ15และ18นะคะ โดยวิธีตั้งหาร15และ18จำนวนที่มากที่สุดที่หารลงตัวก็คือ3 3 5 15 3 6 18นะคะครนคือ3คูณ5คูณ6นะคะ วิธีง่ายๆ5คูณ6 5 6 30 30คูณ3ได้90ครนของ15และ18คือ90นะคะครนของ15และ18คือ90ต่อไป วิธีใช้หลักการเศษส่วนที่เท่ากันนะคะ ก็เมื่อกี้ครน90ใช่ไหมคะ15คูณอะไรได้90 15 1เป็น15 15 2เป็น30 15 3 4 15 6 15 4 60 15 5เท่าไหร่15 15 8เป็น90นะคะ โอ้15 6นะคะเพราะฉะนั้น ก็ คูณ6ทั้งเศษและส่วนนะคะ8 48ใส่8ทด4 6 6 36เป็น4 0 8นะคะ ส่วน90ไปหาครนของ18 18คูณอะไร ได้90นะคะ น่าจะ5หรือเปล่าคะ ค่ะคูณ5เมื่อคูณ5ตัวส่วนก็คูณตัวเศษนะคะ5 35ใส่5ทด1 5 8 40 4 1 5ส่วน90ก็เปรียบเทียบกันได้408กับ 408จะน้อยกว่า 415 นะคะ ซึ่ง 408 ส่วน 90 น้อยกว่า 415 ส่วน 90 นะคะ สรุปไปหา เศษส่วนเดิมที่เป็นเศษเกินเดิมคือเศษ 68 ส่วน 15 น้อยกว่าเศษ 13 ส่วน 18 สรุปไปหาโจทย์เดิมนะคะ คือจำนวน 4 เศษ8ส่วน 15 น้อยกว่าเศษ 13 ส่วน 18 ตอบได้หรือยังคะ ตอบได้แล้วนะคะ ตัวอย่างที่ 1 วิธีที่ 1 นะคะ ก็ มาดูวิธีที่ 2 ต่อไปเลยค่ะ วิธีที่ 2 นะคะ เมื่อกี้ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ต่อไปทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะคะ โดยเอา 18 หาร 83 ได้เท่าไหร่ ก็ใส่เป็นจำนวนเต็ม ที่เหลือเศษก็ใส่เป็นตัวเศษนะคะ เขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละ ก็จะได้จำนวน 4 เศษ 11 ส่วน 18 นะคะ ไปเปรียบเทียบจำนวนคละก็เปรียบเทียบจำนวนเต็มก่อนใช่ไหมคะ ก็คือ 4 เท่ากัน ดังนั้นจึงยังสรุปไม่ได้ ต้องไปเปรียบเทียบเศษส่วนที่เหลือก่อน คือเศษ8ส่วน 15 กับเศษ 11 ส่วน 18 ตัวส่วนก็คือ 15 ส่วน 18 เมื่อกี้เราหาคอรนอแล้วใช่ไหมคะ
โทรศัพท์มือถือที่พังแล้วหมดรุ่นหมดยี่ห้อนะครับโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอแตกแบตเตอรี่ไม่มีเราก็รับแลกกันนะครับ
คือเท่าไหร่จำได้ไหม มาหาคอรนออีกครั้งก็ได้นะคะ
นำเอามาแลกใส่ถังกระมังเอาไปใช้สอยนะครับ วันนี้เราก็ได้นำเอาถังกระมังใหม่อย่างดีนะครับ
คอรนอของ 15 และ 18 ก็คือ 90 นั่นเองนะคะ
นำมาแลกเอาโทรศัพท์มือถือท่านที่ไม่มีใช้การแล้วนะครับโทรศัพท์มือถือที่โทรออกไม่ได้
ซึ่งเราหาในวิธีที่ 1 เราทราบมาแล้วนะคะ
โทรศัพท์มือถือที่พังแล้วนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ต่อไป
หรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตก็ดีนะครับแท็บเล็ตที่
ก็มาเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันอีกแล้วนะคะ ก็มาดู 15 คูณอะไรเมื่อสักครู่ได้ 90 15 คูณ 6 ใช่ไหมคะ 8 6 48 ก็ได้ 48 ส่วน 90 นะคะ เศษ 11 ส่วน 18 นะคะ เมื่อกี้เรา ทำจำนวนคละได้จำนวน 4 เศษ 11 ส่วน 18 นะคะ ก็เศษ 11 ส่วน 18 11 คูณ 5 ได้ 90 ก็คูณ 5 ทั้งเศษและส่วน 11 คูณ 5 ได้ 55 11 คูณ 5 ได้ 90 นะคะ ก็เปรียบเทียบ 48 น้อยกว่า 55 นะคะ เศษ 48 ส่วน 90 น้อยกว่าเศษ 55 ส่วน 90 นะคะ แสดงว่า8ส่วน15น้อยกว่าเศษ11ส่วน18นะคะดังนั้นจึงสรุปไปหา จำนวนคละกับจำนวนคละจำนวน4เศษ8ส่วน15น้อยกว่าจำนวน4เศษ11ส่วน18จากนั้นสรุปไปหาโจทย์เดิมคือ จำนวน4เศษ8ส่วน15น้อยกว่าเศษ83ส่วน18นะคะก็ตอบได้แล้ว ก็เป็นอันเสร็จวิธี ที่2นะคะ เสร็จวิธีที่2นะคะ ต่อไปก็คงจะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ย้อนไปดู หลายๆรอบนะคะแล้วนักเรียนก็จะ ได้พบ ว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับ การนำเสนอวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ